The future is in our hands. My friends, we have toppled a political dynasty.
โซห์ราน มัมดานี นักสังคมนิยมประชาธิปไตย วัย สามสิบสี่ ปีจากพรรคเดโมแครต คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก ถือเป็นการไต่เต้าจากนักการเมืองท้องถิ่นที่แทบไม่มีชื่อเสียง สู่การเป็นนักการเมืองหัวก้าวหน้าที่ขับเคลื่อนเมืองใหญ่ที่สุดของสหรัฐ โซห์ราน มัมดานี เกิดที่ยูกันดาในครอบครัวเชื้อสายอินเดีย ย้ายมาอยู่ในสหรัฐตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี และได้รับสัญชาติอเมริกันเมื่อปี สองพันสิบแปด โซห์ราน มัมดานีเป็นลูกของมีราแนร์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ทั้ง Monsoon Wedding และ Mississippi Masala กับมามูด มัมดานี นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านแอฟริกา เส้นทางชีวิตของเขาไม่ต่างจากลูกหลานครอบครัวเสรีนิยมชนชั้นสูง เข้าเรียนที่ Bronx High School of Science โรงเรียนมัธยมชื่อดัง ก่อนจะศึกษาต่อที่ Bowdoin College ในรัฐเมน สัญลักษณ์ของแนวคิดเสรีนิยมก้าวหน้า ปี สองพันสิบแปด เขาชนะการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐนิวยอร์กจากเขตควีนส์ ย่านที่มีประชากรผู้อพยพและประชากรรายได้น้อยจำนวนมาก มัมดานีได้รับเลือกตั้งซ้ำสามสมัย เขาสร้างภาพลักษณ์ชัดเจนของการเป็นมุสลิมหัวก้าวหน้า หัวใจสำคัญของนโยบายของเขาคือการพัฒนานิวยอร์กให้เป็นมหานครเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่จำกัดเฉพาะประชากรรายได้สูง เขาเสนอให้เก็บภาษีจากบริษัทยักษ์ใหญ่และกลุ่มมหาเศรษฐี เพื่อใช้เป็นงบประมาณในการดำเนินนโยบาย ทั้งการตรึงราคาค่าเช่า จัดตั้งศูนย์ดูแลเด็กเล็ก และบริการขนส่งสาธารณะฟรี ไปจนถึงร้านขายสินค้าชุมชน
November, New York City saw some of the biggest shifts
นโยบายดังกล่าวกระตุ้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก
Much of it took place
คณะกรรมการเลือกตั้งระบุว่ามีบัตรเลือกตั้งมากกว่า สอง ล้านใบ ถือเป็นตัวเลขสูงสุดในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นมา
That was our focus, and many of those
เขายังสนับสนุนปาเลสไตน์มายาวนาน ระบุว่าสงครามในกาซาเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชุมชนชาวยิวในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เขาประณามทั้งการต่อต้านชาวยิวและการเกลียดชังชาวมุสลิม การคว้าชัยชนะการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กเกิดจากการใช้กลยุทธ์หาเสียงอย่างผสมผสานระหว่างการเคาะประตูบ้านกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ขันและความคิดสร้างสรรค์นำเสนอภาพของผู้นำรุ่นใหม่ที่ไม่เกรงกลัวการเปลี่ยนแปลง ศาสตราจารย์ลินคอล์นมิเชลจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียระบุว่ามัมดานีเป็นส่วนผสมระหว่างการเมืองยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เข้าถึงชุมชนกับการเมืองยุค สองพันยี่สิบห้า ที่ทันสมัยและเข้าใจสื่อดิจิทัล ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยกล่าวหาว่ามัมดานีเป็นคอมมิวนิสต์ระบุว่าชาวยิวที่เลือกมัมดานีเป็นคนโง่เขลา
At Sam White zero eight seven.
นอกจากนี้ยังประกาศ เตรียมตัดงบประมาณของ
Zohran, go back to Uganda, where you come from, and vote.
รัฐบาลกลางให้นครนิวยอร์ก
At Teflon Don,
เพื่อตอบโต้ การขึ้นสู่อำนาจของมัมดานี
loser,
ด้วย
go back to Africa. There are thousands like you across the country.
อีกด้านชัยชนะของ มัมดานีถือ เป็นการลุกขึ้นท้าทาย
I hear you,
ผู้นำสหรัฐอย่างจริงจัง
and I agree. I'm going back to Uganda.
สะท้อนให้ เห็น จากสุนทรพจน์
I'm headed there in a personal capacity to celebrate Rama and I's marriage with our family and friends.
แรก หลังจากคว้าชัยชนะในการเลือก ตั้ง
But I do want to apologize. If anyone can show a nation betrayed by Donald Trump how to defeat him, it is the city that gave rise to him. And if there is any way to terrify a despot, it is by dismantling the very conditions that allowed him to accumulate power. This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one. So Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
ผู้นำสหรัฐโต้กลับบนทรุธโซเชียลว่าแล้วมันก็เริ่มต้นขึ้น การเลือกตั้งนัดนี้ถือเป็นบททดสอบว่าชาวอเมริกันมีแนวคิดต่อ เก้า เดือนแรกภายใต้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ สองจุดศูนย์ อย่างไร นอกจากนี้ยังเป็นสนามทดสอบยุทธศาสตร์การหาเสียงของพรรคเดโมแครตท่ามกลางความพยายามหวนกลับสู่เวทีการเมืองหลังจากถูกกันออกจากอำนาจในวอชิงตัน ขณะเดียวกันการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในพื้นที่ฐานเสียงของพรรคเดโมแครตที่ไม่ได้ลงคะแนนให้ผู้นำสหรัฐในศึกชิงประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้ว ส่วนการเลือกตั้งกลางเทอมที่เป็นเครื่องมือชี้วัดสำคัญยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปีนับจากนี้